คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คนที่รวยจริง เก่งจริง ชีวิตดีจริง มักจะเงียบในหลายเรื่อง พวกเขาไม่ค่อยพูดถึงแผนการใหญ่ ไม่ค่อยบ่นเรื่องปัญหา ไม่ค่อยอวดความสำเร็จ ไม่ค่อยพูดถึงความล้มเหลว ไม่ค่อยโอ้ connection และไม่ค่อยพูดถึงเป้าหมายลับๆ ของตัวเอง แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก คุณหันกลับมามอง ว้าว เขาไปไกลมากแล้ว ธุรกิจโต รายได้พุ่ง สุขภาพดี ความสุขเต็มเปี่ยม แต่ทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะเงียบในเรื่องเหล่านี้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ชอบพูด ชอบโพสต์ทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม วันนี้เราจะเปิดเผย คนที่ประสบความสำเร็จจริง จะเงียบใน หก เรื่องนี้ หก เรื่องที่พวกเขาไม่เคยพูด แต่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาไปถึงจุดสูงสุด ถ้าคุณเข้าใจและนำไปใช้ คุณอาจกลายเป็นคนที่คนอื่นหันมามองด้วยความเซอร์ไพรส์โดยไม่รู้ตัว ถ้าพร้อมแล้วที่จะรู้ความลับที่คนสำเร็จตัวจริงซ่อนไว้ ฟังให้จบเลยครับ เพราะตอนจบคุณอาจตัดสินใจเงียบในเรื่องเหล่านี้ แล้วเริ่มสำเร็จแบบเงียบๆทันที เอาล่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง พวกเขาเงียบเรื่องแผนการใหญ่และเป้าหมายลับของตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จจริง ไม่ค่อยพูดถึงแผนการใหญ่ หรือเป้าหมายลับๆของตัวเองเลย พวกเขาไม่ประกาศว่า ปีนี้ฉันจะรวยล้าน ฉันจะเปิดธุรกิจใหญ่ ฉันจะลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโล หรือฉันกำลังทำโปรเจกต์ลับที่จะเปลี่ยนชีวิต เพราะพวกเขารู้ดีว่าการพูดเป้าหมายออกไปก่อนเวลา มักทำให้สมองรู้สึกทำสำเร็จแล้ว จากคำชมหรือกำลังใจทำให้ motivation ลดลง และสุดท้ายไม่ทำจริง แต่พวกเขาเลือกเงียบทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคนอื่นเห็นผลลัพธ์ ในทางจิตวิทยา มีงานวิจัยจาก New York University โดยปีเตอร์โกวิทเซอร์ พบว่าคนที่ประกาศเป้าหมายสาธารณะ มีโอกาสทำสำเร็จต่ำกว่าคนที่เก็บเงียบถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เพราะการได้คำชมทำให้สมองหลั่งโดปามีนเหมือนได้รับรางวัลแล้วทำให้หยุดลงมือ แต่คนที่เงียบ motivation มาจากภายใน ยั่งยืนกว่า ลองดู Warren Buffett สิครับ เขาไม่เคยประกาศเป้าหมายลงทุนล่วงหน้า เขาแค่ทำเงียบๆ จนวันหนึ่งคนเห็นว่าเขารวยอันดับต้นโลก หรือในไทย คุณสารัตน์รัตนวดี ท่านไม่เคยประกาศแผนพลังงานทดแทนล่วงหน้า ท่านแค่ทำเงียบๆ จน Gulf Energy เป็นอันดับหนึ่ง คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าการพูดเป้าหมายใหญ่ก่อนเวลา อาจดึงดูดคนอิจฉา หรือแรงกดดันจากคนอื่นทำให้ล้มง่ายขึ้น แต่การเงียบทำให้ไม่มีใครรบกวน คุณโฟกัสทำได้เต็มที่ มีงานวิจัยจาก Harvard Business Review พบว่าผู้ประกอบการที่เก็บแผนธุรกิจเงียบ มีโอกาสรอดสูงกว่าคนที่ประกาศแผนถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะไม่เสียเวลาแก้ตัวหรือรับคำวิจารณ์ก่อนเวลา อีกตัวอย่าง J.K. Rowling เธอไม่ประกาศว่าฉันจะเขียนนิยายดัง เธอแค่เขียนเงียบๆ จนสำเร็จ หรือ Elon Musk ตอนเริ่มเทสลาเขาไม่ประกาศเป้าหมายเปลี่ยนโลกก่อน เขาแค่ทำ จนวันนี้เทสลาครองตลาด การเงียบเรื่องแผนการใหญ่ยังช่วยให้พวกเขามีความยืดหยุ่น ถ้าแผนเปลี่ยนก็ไม่เสียหน้า เพราะไม่มีใครรู้แผนเดิม ถ้าคุณอยากฝึกเรื่องนี้ ลองตั้งเป้าหมายใหญ่ในใจ แล้วไม่บอกใคร ทำเงียบๆไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าคุณมีพลังมากขึ้น คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าแผนที่ดีที่สุดคือแผนที่ทำจริง ไม่ใช่แผนที่พูดจริง อีกตัวอย่าง พี่ตูนบอดี้สแลม ท่านไม่เคยประกาศล่วงหน้าว่าจะวิ่งระยะไกล ท่านแค่ทำ แล้ววันหนึ่งคนเห็นผล หรือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านไม่เคยประกาศแผนวิจัยล่วงหน้า ท่านแค่ทำแล้วช่วยประเทศ นิสัยเงียบเรื่องแผนการใหญ่ทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยง premature celebration หรือฉลองก่อนชนะ ถ้าคุณเริ่มเงียบเรื่องนี้ คุณจะเห็นตัวเองก้าวหน้าเร็วขึ้น เรื่องที่ สอง พวกเขาเงียบเรื่องความคืบหน้าและกระบวนการทำงานของตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จจริงไม่ค่อยพูดถึงความคืบหน้าหรือกระบวนการที่กำลังทำอยู่เลย พวกเขาไม่โพสต์ว่าวันนี้ทำโปรเจกต์ไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ ดีมาก กำลังฝึกทักษะนี้ทุกวัน หรือธุรกิจกำลังโตช้าๆ แต่ดี เพราะพวกเขารู้ว่าการพูดความคืบหน้าออกไป มักทำให้คนอื่นคาดหวัง หรือทำให้ตัวเองพอใจชั่วคราว แล้วหยุดพัฒนา แต่พวกเขาเลือกเงียบทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคนอื่นเห็นผลลัพธ์เต็มๆ ในทางจิตวิทยามีงานวิจัยจาก TED Talk ของ Derek Sivers ที่บอกว่า keep your goals to yourself เพราะการพูดความคืบหน้าทำให้สมองรู้สึกได้รับรางวัลจากสังคมแล้วทำให้ motivation ลดลง การศึกษาจาก Psychological Science พบว่าคนที่พูดความคืบหน้าบ่อย มีโอกาสทำสำเร็จต่ำกว่าคนที่เงียบถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลองดู Elon Musk สิครับ เขาไม่ค่อยพูดความคืบหน้าของ SpaceX หรือ Tesla ทุกวัน เขาแค่ทำเงียบๆ แม้จรวดระเบิดหลายครั้ง เขาไม่โพสต์ทุกขั้นตอน จนวันหนึ่ง Starship สำเร็จ คนทั้งโลกเห็น หรือในไทย คุณตัน ภาสกรนที ท่านไม่เคยพูดความคืบหน้าสูตรชาใหม่ทุกวัน ท่านแค่ทำเงียบๆ จนโออิชิออกวางขาย คนเห็นผล คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าความคืบหน้าที่ดีที่สุด คือความคืบหน้าที่ทำจริง ไม่ใช่ที่พูด อีกตัวอย่าง Warren Buffett เขาไม่พูดความคืบหน้าการลงทุนทุกวัน เขาแค่ทำจนรวยอันดับต้นโลก หรือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านไม่พูดความคืบหน้าการวิจัยทุกวัน ท่านแค่ทำแล้วช่วยประเทศ นิสัยเงียบเรื่องความคืบหน้าและกระบวนการทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยง premature exposure หรือเปิดเผยก่อนเวลา ถ้าคุณเริ่มเงียบเรื่องนี้ คุณจะเห็นตัวเองก้าวหน้าเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว
เรื่องที่ สาม พวกเขาเงียบเรื่องปัญหาและความล้มเหลวที่กำลังเจอ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ไม่ค่อยพูดถึงปัญหา ความล้มเหลว หรืออุปสรรคที่กำลังเจอเลย พวกเขาไม่บ่นว่า วันนี้เจอปัญหาใหญ่เลย เศร้า ธุรกิจกำลังเจ๊ง สุขภาพไม่ดี หรือล้มเหลวอีกแล้ว ไม่โพสต์ลงโซเชียลเพื่อขอความเห็นใจ เพราะพวกเขารู้ว่าการพูดปัญหาออกไป มักทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้นในใจทำให้เสียโฟกัส และอาจดึงดูดพลังลบจากคนอื่น แต่พวกเขาเลือกเงียบ จัดการปัญหาด้วยตัวเอง เรียนรู้จากล้มเหลว แล้วลุกขึ้นใหม่ โดยไม่ให้ใครรู้ ในทางจิตวิทยา มีงานวิจัยจาก American Psychological Association พบว่าคนที่บ่นหรือพูดปัญหาบ่อย จะมีโอกาสแก้ปัญหาสำเร็จต่ำกว่าคนที่จัดการเงียบๆ ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะการพูดทำให้สมองติดลูปลบ หลั่งคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียดทำให้คิดทางแก้ไม่ได้ แต่การเงียบทำให้โฟกัส solution ลองดูเจฟ เบซอสสิครับ ตอน Amazon ขาดทุนมหาศาลหลายปี เขาไม่บ่น ไม่พูดปัญหาสาธารณะ เขาแค่จัดการเงียบๆ ปรับแผน แล้ววันหนึ่ง Amazon กลายเป็นยักษ์ใหญ่ หรือในไทย คุณวิกรมกรมดิษฐ์ท่านเจอปัญหาเศรษฐกิจหลายครั้ง แต่ท่านไม่บ่น ท่านแค่จัดการเงียบๆ แล้วสร้างอมตะต่อ จนยักษ์ใหญ่ คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าปัญหาและล้มเหลวคือปกติของชีวิต การพูดออกไปอาจทำให้คนอื่นห้ามหรือสงสารทำให้คุณเลิกง่ายขึ้น แต่การเงียบทำให้คุณแข็งแกร่งและเรียนรู้จริง มีงานวิจัยจาก Journal of Experimental Psychology พบว่าคนที่จัดการล้มเหลวเงียบๆ จะมี resilience สูงกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะไม่เสียพลังงานไปกับ sympathy อีกตัวอย่างโคบี้ไบรอันเขาเจอปัญหาเจ็บและล้มหลายครั้ง แต่เขาไม่บ่น เขาแค่จัดการเงียบๆ แล้วซ้อมต่อจนตำนาน หรือพี่ตูนบอดี้สแลมท่านเจอปัญหาเจ็บระหว่างวิ่ง แต่ท่านไม่บ่น ท่านแค่จัดการแล้ววิ่งต่อจนสำเร็จ การเงียบเรื่องปัญหาและล้มเหลว ยังช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยง pity party หรือขอความเห็นใจทำให้คนอื่นมองคุณในแง่ลบ ถ้าคุณอยากฝึกเรื่องนี้ ลองเมื่อเจอปัญหา เขียน journal เงียบๆว่า ปัญหาคืออะไร ทางแก้คืออะไร แล้วทำโดยไม่บอกใคร คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าปัญหาที่แก้เงียบๆ คือปัญหาที่แก้ได้เร็วที่สุด อีกตัวอย่าง J K. Rowling เธอเจอปัญหายากจนและล้มเหลว แต่เธอไม่บ่น เธอแค่จัดการแล้วเขียนต่อจนสำเร็จ หรือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านเจอปัญหาข้อมูลโควิดเปลี่ยน แต่ท่านไม่บ่น ท่านแค่จัดการแล้วช่วยต่อ นิสัยเงียบเรื่องปัญหาและล้มเหลวทำให้พวกเขามี mental toughness แข็งแกร่งทางจิต ถ้าคุณเริ่มเงียบเรื่องนี้ คุณจะเห็นตัวเองแก้ปัญหาเก่งขึ้น
เรื่องที่ สี่ พวกเขาเงียบเรื่องความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ และไม่เคยอวดให้ใครรู้ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ไม่ค่อยพูดถึงความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเองเลย พวกเขาไม่โพสต์ว่า วันนี้ปิดดีลได้แล้วนะ เยี่ยมมาก ลดน้ำหนักได้ สอง กิโลแล้ว เก่งจัง อ่านหนังสือจบเล่มนี้แล้ว ดีสุดๆ หรือธุรกิจกำลังโตดีเลย แม้จะสำเร็จจริง แต่พวกเขาเลือกเงียบ ฉลองในใจ หรือให้รางวัลตัวเองเล็กๆ โดยไม่ให้ใครรู้ เพราะรู้ว่าการอวดความสำเร็จอาจทำให้พอใจชั่วคราว แล้วหยุดพัฒนา หรือดึงดูดคนอิจฉา แต่การเงียบทำให้พวกเขายังคงหิวโหยความสำเร็จใหญ่กว่า ในทางจิตวิทยา มีงานวิจัยจาก Journal of Personality and Social Psychology พบว่าคนที่อวดความสำเร็จบ่อย จะมี motivation ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะยาว เพราะสมองได้รับรางวัลจากคำชมแล้ว แต่คนที่เงียบจะมี drive ภายในสูงกว่า ทำให้พัฒนาต่อเนื่อง ลองดู Warren Buffett สิครับ เขาปิดดีลลงทุนสำเร็จหลายพันล้าน แต่เขาไม่เคยอวด เขาแค่ฉลองเงียบๆ แล้วลงทุนต่อ ทำให้เขารวยยั่งยืน หรือในไทย คุณตัน ภาสกรนที ท่านสำเร็จสูตรชาใหม่หลายครั้ง แต่ท่านไม่อวด ท่านแค่ให้รางวัลตัวเอง แล้วพัฒนาต่อ จนโออิชิโต คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าความสำเร็จเล็กคือบันไดไปใหญ่ การอวดอาจทำให้คนอื่นอิจฉา หรือทำให้ตัวเองพอใจแล้วหยุด แต่การเงียบทำให้คุณมีพลังเหลือไปทำใหญ่กว่า มีงานวิจัยจาก University of Chicago พบว่า คนที่ไม่อวดความสำเร็จจะมีเพื่อนแท้และเครือข่ายดีกว่าถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะคนอื่นเห็นคุณค่าจริง ไม่ใช่จากคำพูด อีกตัวอย่าง Keanu Reeves เขาสำเร็จหนังหลายเรื่อง แต่เขาไม่อวด เขาแค่บริจาคเงียบๆ แล้วทำต่อ ทำให้เขาเป็นไอคอน หรือพี่ตูน บอดี้สแลม ท่านสำเร็จเพลงฮิตหลายเพลง แต่ท่านไม่อวด ท่านแค่ทำต่อ จนวิ่งกุศลสำเร็จ การเงียบเรื่องความสำเร็จเล็กๆ ยังช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยง hedonic adaptation หรือชินกับความสำเร็จแล้วไม่รู้สึกดีทำให้ต้องหาใหญ่กว่าเสมอ ถ้าคุณอยากฝึกเรื่องนี้ ลองเมื่อสำเร็จเล็ก ให้รางวัลตัวเองเงียบๆ เช่นกินกาแฟแก้วโปรดโดยไม่โพสต์ คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าความสำเร็จที่แท้คือที่รู้สึกในใจ ไม่ใช่ที่โชว์ อีกตัวอย่าง J K. Rowling เธอสำเร็จเขียนบทแรก ๆ แต่เธอไม่อวด เธอแค่ทำต่อจนนิยายดัง หรือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านสำเร็จช่วยคนไข้หลายเคส แต่ท่านไม่อวด ท่านแค่ทำต่อ นิสัยเงียบเรื่องความสำเร็จเล็ก ๆ ทำให้พวกเขาถ่อมตน และมีพลังเหลือไปทำใหญ่ ถ้าคุณเริ่มเงียบเรื่องนี้ คุณจะเห็นตัวเองเก่งขึ้นโดยไม่หยุด
เรื่องที่ ห้า พวกเขาเงียบเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน และสถานะทางการเงินของตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จจริง ไม่ค่อยพูดถึงเงินทอง ทรัพย์สิน หรือสถานะทางการเงินของตัวเองเลย พวกเขาไม่โพสต์ว่า วันนี้ซื้อรถใหม่คันละล้าน บ้านหลังใหม่สวยไหม รายได้เดือนนี้ทะลุล้านแล้ว หรือกำลังลงทุนหุ้นตัวนี้อยู่ รวยแน่ แม้จะรวยจริง แต่พวกเขาเลือกเงียบ ไม่โอ้อวด เพราะรู้ว่าการพูดเรื่องเงิน อาจดึงดูดคนไม่จริงใจ คนอิจฉา หรือแม้แต่ปัญหาทางกฎหมาย แต่การเงียบทำให้พวกเขามีอิสระ ใช้เงินอย่างฉลาด และโฟกัสที่การสร้างเพิ่มมากกว่าโอ้อวด ในทางจิตวิทยา มีงานวิจัยจาก Journal of Consumer Research พบว่าคนที่โอ้อวดเงินทองจะมีความสุขต่ำกว่า และมีปัญหาการเงินในระยะยาวสูงกว่าคนที่เงียบถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะการอวดทำให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเพื่อรักษาภาพ และดึงดูดคนที่อยากเกาะกิน แต่คนที่เงียบจะใช้เงินอย่างมีสติ สร้างเพิ่มเรื่อยๆ ลองดู Warren Buffett สิครับ เขารวยล้านล้าน แต่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ขับรถคันเดิม อยู่บ้านหลังเดิม เขาไม่เคยอวดเงิน เขาแค่ลงทุนเงียบๆ และบริจาคส่วนใหญ่ ทำให้เขาสำเร็จยั่งยืน หรือในไทย คุณสรัตรัตนาวดี ท่านรวยอันดับหนึ่ง แต่ท่านไม่เคยอวดบ้าน รถ ท่านแค่ใช้เงินลงทุนธุรกิจพลังงาน ทำให้กอล์ฟเติบโตโดยไม่ถูกรบกวนจากคนอิจฉา คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าเงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่สิ่งโอ้อวด การพูดเงินออกไปอาจทำให้คนอื่นคาดหวัง หรือทำให้ตัวเองใช้เงินผิด แต่การเงียบทำให้คุณมี privacy และโฟกัสสร้างเพิ่ม
มีงานวิจัยจาก Wealth Management Journal พบว่า มหาเศรษฐีที่เงียบเรื่องเงิน จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเร็วกว่าคนที่อวดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะไม่เสียเงินกับภาพลักษณ์ อีกตัวอย่าง Keanu Reeves เขารวยจากหนัง แต่ใช้ชีวิตเรียบ ไม่เคยอวดเงิน เขาแค่บริจาคเงียบๆทำให้เขาสำเร็จทั้งงานและจิตใจ หรือพี่ตูน บอดี้สแลมท่านไม่เคยอวดรายได้จากเพลง ท่านแค่ใช้เงินช่วยกุศลเงียบๆทำให้เขาสำเร็จและคนรัก การเงียบเรื่องเงินทองและทรัพย์สิน ยังช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยง wealth envy หรือคนอิจฉาเงินทำให้ชีวิตสงบ ถ้าคุณอยากฝึกเรื่องนี้ ลองเมื่อมีเงินหรือทรัพย์สินใหม่ ให้ฉลองเงียบๆกับตัวเองหรือครอบครัว โดยไม่โพสต์ คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าเงินที่แท้ คือเงินที่สร้าง Impact ไม่ใช่เงินที่โอ้อวด อีกตัวอย่าง J K. Rowling เธอรวยจากนิยาย แต่ไม่เคยอวดเงิน เธอแค่บริจาคเงียบๆทำให้เธอสำเร็จยั่งยืน หรือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านไม่เคยอวดเงินเดือนหรือรางวัล ท่านแค่ใช้ช่วยคนทำให้เขาสำเร็จและเคารพ นิสัยเงียบเรื่องเงินทองทำให้พวกเขามี financial peace สงบทางการเงิน ถ้าคุณเริ่มเงียบเรื่องนี้ คุณจะเห็นเงินงอกเงยเร็วขึ้น เรื่องที่ หก พวกเขาเงียบเรื่องเครือข่ายและ connection ที่มี แต่ไม่เคยโอ้อวดให้ใครรู้ คนที่ประสบความสำเร็จจริงไม่ค่อยพูดถึงเครือข่ายหรือ connection ที่ตัวเองมีเลย พวกเขาไม่โพสต์ว่า วันนี้เจอคนดังคนนี้ ผมมีเพื่อน billionaire นะ connection ของผมแน่นปึก หรือกำลังร่วมงานกับบริษัทใหญ่ แม้จะมี connection เก่งๆจริง แต่พวกเขาเลือกเงียบ ไม่โอ้อวด เพราะรู้ว่าการโอ้อวดเครือข่ายอาจดึงดูดคนไม่จริงใจ คนอยากเกาะกิน หรือทำให้เครือข่ายพังจากความอิจฉา แต่การเงียบทำให้ connection แข็งแกร่งจากคุณค่าจริง และทำให้คุณมีอิสระไม่ต้องรักษาภาพ ในทางจิตวิทยามีงานวิจัยจาก Wharton School พบว่าคนที่โอ้อวดเครือข่ายจะสูญเสียเพื่อนแท้และโอกาสจริง สูงกว่าคนที่เงียบถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะคนเก่งจริง ชอบคนถ่อมตน ไม่ชอบคนโอ้อวด แต่คนที่เงียบจะมีเครือข่ายยั่งยืนกว่า เพราะมาจาก mutual respect ลองดู Warren Buffett สิครับ เขามี connection กับ Bill Gates ชาลีมังเกอร์ และนักลงทุนโลก แต่เขาไม่เคยโอ้อวด เขาแค่พบกันเงียบๆ แลกเปลี่ยนไอเดีย ทำให้เครือข่ายเขาช่วยกันสำเร็จยั่งยืน หรือในไทย คุณตัน ภาสกรนที ท่านมี connection กับนักธุรกิจไทย จีน และต่างชาติ แต่ท่านไม่เคยโอ้อวด ท่านแค่ใช้เครือข่ายนั้นช่วยธุรกิจทำให้โออิชิโตโดยไม่ถูกรบกวน คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่าเครือข่ายคือทุนทางสังคม ไม่ใช่สิ่งอวด การโอ้อวดอาจทำให้คนอื่นคาดหวัง หรือทำให้ตัวเองใช้ connection ผิด แต่การเงียบทำให้คุณสร้างเครือข่ายจากคุณค่าจริง มีงานวิจัยจาก Harvard Business Review พบว่ามหาเศรษฐีที่เงียบเรื่อง Connection จะมีพันธมิตรแท้มากกว่าคนที่โอ้อวดถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะคนอื่นเห็นคุณค่าจากการกระทำไม่ใช่คำพูด อีกตัวอย่าง Keanu Reeves เขามี connection ในฮอลลีวูดและธุรกิจ แต่เขาไม่เคยโอ้อวด เขาแค่ช่วยเหลือคนอื่นเงียบๆ ทำให้เครือข่ายเขาขยายจากความจริงใจ หรือพี่ตูน บอดี้สแลม ท่านมี connection กับนักกุศลและแพทย์ แต่ท่านไม่โอ้อวด ท่านแค่ใช้ช่วยสังคม ทำให้วิ่งกุศลสำเร็จ การเงียบเรื่องเครือข่ายและ connection ยังช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยง Network Envy หรือคนอิจฉา connection ทำให้ชีวิตสงบ ถ้าคุณอยากฝึกเรื่องนี้ ลองเมื่อมี connection ใหม่ ให้ใช้ประโยชน์เงียบๆ โดยไม่โพสต์หรือบอกใคร คนที่สำเร็จจริง พวกเขารู้ว่า connection ที่แท้คือ connection ที่สร้าง Impact ไม่ใช่ที่โอ้อวด อีกตัวอย่าง J K. Rowling เธอมี connection กับสำนักพิมพ์หลังสำเร็จ แต่เธอไม่โอ้อวด เธอแค่ใช้ช่วยนักเขียนรุ่นหลังเงียบๆ หรือคุณหมอประสิทธิ์ ท่านมี connection กับนักวิทยาศาสตร์โลก แต่ท่านไม่โอ้อวด ท่านแค่ใช้ช่วยประเทศไทย นิสัยเงียบเรื่องเครือข่ายทำให้พวกเขามี authentic relationships ความสัมพันธ์แท้จริง ถ้าคุณเริ่มเงียบเรื่องนี้ คุณจะเห็นเครือข่ายงอกเงยจริง สรุปให้ฟังแบบชัดๆ เลยนะครับ ตลอดทั้งตอนเราได้เรียนรู้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จจริง จะเงียบใน หก เรื่องนี้ หนึ่ง. เงียบเรื่องแผนการใหญ่และเป้าหมายลับ เพื่อโฟกัสทำจริง สอง. เงียบเรื่องความคืบหน้าและกระบวนการเพื่อ motivation ยั่งยืน สาม. เงียบเรื่องปัญหาและล้มเหลวเพื่อแข็งแกร่ง สี่. เงียบเรื่องความสำเร็จเล็กๆ เพื่อหิวโหยใหญ่ ห้า. เงียบเรื่องเงินทองและทรัพย์สินเพื่อสงบและสร้างเพิ่ม หก. เงียบเรื่องเครือข่ายและ connection เพื่อความสัมพันธ์แท้จริง เราได้เห็นตัวอย่างจาก Warren Buffett คุณตัน ภาสกรนที J K. Rowling Elon Musk Keanu Reeves พี่ตูน Body Slam Jeff Bezos คุณหมอประสิทธิ์ โทมัส เอดิสัน คุณวิกรม กรมดิษฐ์ โคบี ไบรอัน ที่ใช้ความเงียบใน หก เรื่องนี้สำเร็จยิ่งใหญ่ สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากทิ้งคำพูดจากขงจื้อว่า คนที่รู้จริงย่อมไม่พูด คนที่พูดย่อมไม่รู้จริง ถ้าคุณอยากสำเร็จจริง จงเงียบใน หก เรื่องนี้ ทำจริง แล้วผลลัพธ์จะพูดแทนคุณ โลกนี้รอคนที่สำเร็จเงียบๆอยู่เสมอ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าพอดแคสต์นี้จุดประกายคุณได้ ลองแชร์ให้คนที่คุณรักฟังด้วยนะครับ เราจะเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ